จะทนุถนอมจะไม่ทำร้าย
How come? อ้าว ทำไมล่ะ
ทนุถนอมคุณในฐานะราชินีของคุณ
อืม
โดย
Well done.
คำพูดแต่ละคำที่ชอนสุดยอดอ่ะ
Well done.
เขาเกลียดคนโกหกชอนอะ คนโกหกและหลอกลวง เพราะฉันไม่เคยเห็นฉันมาก่อน และไม่ต้องการให้เกิดขึ้น จะเราว่าปากหาของคุณ
ผมตัดเองเหรอเนี่ย
ฮะ
ตัดเองเหรอ
ใช่
เก่งมากนะ
ขอเวลาพิสูจน์ ขอเวลาพิสูจน์ก่อนนะ เพราะพี่เคยบอกเขาว่าพี่เคยเจ็บปวดไง ชอนมันก็เลย นี่นี่ตอนชอนเป็นเนี่ยพี่บอกถ้าเป็นอย่างเงี้ยคิดอีกนานนะชอน <laughs> ไม่ให้คิดเถอะ พี่แค่บอกว่าไม่ให้คิดได้ไหม พอเราบอกเราเป็นนางมารไม่ต้องพูดก็ได้นะพูดเป็นว่าตัวเองเป็นนางมาร
นะ
I'm kidding. I'm kidding. I'm kidding.
นี่เขาบอกว่าไงอะอยู่กับนางฟ้า
ฉันล้อเล่น
เราก็เลยถามว่าคนไหนเป็นนางฟ้า ก็เลยบอกฉันอะเป็นนางมาร
Say something. Say something.
ทำผมสวยนะ
Say something.
แต่ฉันบอกว่า
พูดอะไรหน่อย
เนี่ย
ไม่ใช่
สิ
ผมพี่อะนะถ้าทำอย่างเงี้ยขอโทษนะเนี่ยมันดูแบบ มันไม่เท่ากันเนาะ
Sounds good.
ใช่เพราะพี่ตัด
Sounds good.
นะ
Sounds good.
ก้มตัดไง
ฟังดูเข้าท่าดีนะ
ใช่
โอ้โห
พอเราบอก
ก้มยังไงวะก้มยังไงวะเนี่ย ฮะ
I'm tired.
ก้มยังไงอะ
I'm
ไม่รู้อะ
tired.
ก็
สวยอะเนี่ย
จับได้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
I'm tired.
อ้วนมาก
ฉันเหนื่อย
สวยสวยเดี๋ยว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 สวยมาก
โอ้ ย